สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ออนจะมารีวิวชั้น First Class นะคะ ของสายการบิน Emirates นั่นเองนะคะ เนื่องจากตอนที่ออนกลับไทยนะคะ ออนมีโอกาสได้นั่งสายการบิน Emirates นะคะ วันนี้ออนก็เลยจะขออนุญาตเพื่อนๆทุกคนนะคะ มารีวิวสายการบินนี้นะคะ ประตูตรงนี้นะคะก็จะสามารถเปิดปิดได้
มาดูขนมนะคะ ทานได้นะคะ ฟรีนะคะ เยอะมากทุกคน ช็อกโกแลต
สำหรับมินิบาร์ตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ข้างๆที่นั่งของออนเลยนะคะ เวลาออนอยากดื่มน้ำหรือดื่มน้ำเป๊ปซี่หรืออะไรใดๆ ก็คือสามารถหยิบดื่มจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่สำหรับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เราสามารถกดเครื่อง iPad เล็กๆที่อยู่ด้านข้างของที่นั่งของเรา เรียกลูกเรือให้นำมาเสิร์ฟได้เลยนะคะ ไม่ว่าเราอยากได้อะไรนะคะ เขาก็จะนำมาเสิร์ฟให้เราค่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะออนอยู่ในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่สามารถอาบน้ำได้นะคะ อาบน้ำบนเครื่องบินนะคะ ต้องบอกเลยว่า คือเขามีเวลาจำกัดให้อาบน้ำนะคะ แต่ละคนนะคะ ทุกคนค่ะ ออนจะได้อาบแค่ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ถ้าเราอาบน้ำ ยี่สิบห้า นาทีน้ำหมดก็คือจะไม่มีน้ำแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศในห้องน้ำ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวออนจะมาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำบนเครื่องบินนะคะออนจะพาทุกคนมาอาบน้ำบนเครื่องบินนะคะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค
มีผ้าเช็ดตัวนะคะทุกคน ลูกเรือเขาก็จะเตรียมมาไว้ให้เรานะคะ แล้วเขาก็จะเดินไปแจ้งเราว่าถึงเวลาอาบน้ำแล้วนะคะ เราก็เดินมาอาบน้ำจ้า หลังจากที่ออนอาบน้ำเสร็จนะคะ ทุกคนค่ะ ออนก็มานั่งที่นั่งของออน กระหายน้ำเล็กๆเบาๆนะคะ ก็เลยหยิบน้ำสไปรท์หรือเซเว่นอัพนะคะ ขึ้นมาดื่มจ้าอันนี้คือออนชอบมากๆเลยนะทุกคนค่ะ หูฟังนะคะ คือลักชูมากนะคะ หูฟังที่เราเสียบไว้ดูหนังฟังเพลงนะคะ คือใดๆคือดีมากจ้า
แอบถ่ายพี่ชี
เขาจะมาเสิร์ฟชาเรานะคะทุกคนค่ะ นี่เขามาเสิร์ฟชามาเสิร์ฟขนมให้เราทานนะคะ หลังจากที่ออนดื่มชากับขนมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะนำอาหารมาเสิร์ฟเราจ้า หลังจากทานอาหารเสร็จนะคะ ก็ถึงเวลาลงจากเครื่องและเขาก็จะมีรถกอล์ฟมารับเรานะคะ เราไม่จำเป็นต้องเดินเลยจ้า ใดๆคือดีมากๆเลยนะคะ แล้วเขารับเราเพื่อที่จะไปส่งที่เลาส์นั่นเองนะคะ นี่คือบรรยากาศในเลาส์จ้า